กดดันใครบอกไม่กดดันมันไม่ได้ชิลเลยนะเอาจริงหนูก็ไปเห็นเขาโพสต์ว่าแบบอีกคนที่แบบว่าน่าสงสารอะไรเงี้ยก็คือลูกเกดอะไรเงี้ยเป็นเซ็นเตอร์เพลงรองแต่แบบว่าหายไปเลยคนไม่ค่อยพูดถึง
久しぶりの
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าทุกคะแนนเลยไม่งั้นหนูก็คงไม่ได้ไปอยู่จุดนั้นจริงๆ โอกาสมันก็มาเร็วมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ถึงจะไม่ได้ไปเกาหลีกี่เหล่าแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็เป็นตำแหน่งที่เยอะกว่าที่เขียนเขียนคาดไว้ใช่ไหมบอกแล้วตอนนี้จากเด็กจบใหม่เป็นกลายเป็นเด็กมปลายละจากยี่สิบสามเหลือสิบเจ็ดมีเพลงในใจไหม ไม่บอกไม่บอกเข้าเรื่องจริงจังละหนูไม่รู้ว่าแบบสิ่งตำแหน่งที่หนูได้มาคือแบบว่าหนูพร้อมจะเป็นมันไหมหรือว่าทุกคนจะมองว่าไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีคนคิดนะว่าแบบมาเร็วไปไหมหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าก็คือมันเป็น <laughs> มันเป็นจำนวนโทเค็นที่แบบว่าไปติดที่ตรงนั้นพอดีด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันคงถูกกำหนดมาแหละว่าอยากให้ก็อยากให้คนที่คิดว่าแบบเราไม่เหมาะหรืออะไรนี้ไม่ได้เห็นเลยนะคะพูดไปก่อน <laughs> ใช่คิดว่าเฮ้ยแบบน้องมาเร็วไปไหมคือเอาจริงๆอะคือหนูแบบบอกหลายรอบแล้วว่าแบบคือหนูไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นที่พูดถึงหรือว่าเป็นกระแสหรือแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยหนูคิดว่าอาคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นหนูมากเพราะว่าตั้งแต่แบบติดผลตรวจรอบแรกแล้วแบบติดไปถึงเซมที่สิบสามอะค่ะคือมันก็มีคนแบบคือเขาไม่ได้พูดไม่ดีที่หนูเคยบอกเขาพูดว่าแบบเอ้ยแบบแบบลูกเกดคือใครอะไรอย่างเงี้ยเออแบบบอกอ๋อมันก็มีคนแบบไม่ไม่รู้จักทางฝั่งนี้จริงๆด้วยอะไรเงี้ย
ลูกเกดคือคนสวยของผม ไม่
เข้าใจปะกับแต่เขาบอกแล้วเนาะใช่หนูก็แบบว่าอึ้งอยู่เหมือนกันที่แบบว่าได้ได้ไปได้แบบได้ได้ center อย่างเงี้ยคนคน <laughs> ยังพูดไม่เต็มปากเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยแบบคือถ้ามันทำไม่ดีมันก็ก็แบบเอ้ย center ทำหน้าที่ไม่เต็มที่เลยแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละเท่าที่โอกาสมันได้อะไรเงี้ยอืมแล้วก็มีแบบหนูก็ไปเห็นไม่ได้ส่องเยอะนะอะไรไม่ได้ส่องเยอะ <laughs> ส่องปกติมีแบบไปเห็นแบบเขาโพสต์ว่าแบบอีกคนที่แบบว่าหน้าหน้าเรียกอะไรแบบน่าสงสารอะไรเงี้ยก็คือลูกเกดอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นเป็นเซ็นเตอร์เพลงรองแต่แบบว่าหายไปเลยคนไม่ค่อยพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะหลายอย่างใช่ไหมก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่มีคอมเมนต์แบบไม่ดีเลยทุกคนก็มีคนมาคอมเมนต์ยินดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันน่าจะแบบหลายอย่างอะไรเงี้ยคนเรามาปีแรกเองมาปีเดียวเองเดบิวต์ไม่ถึงปีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกระแสก็ไม่ไม่ได้แบบคนเป็นที่พูดถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบว่านิดนึงว่าเออยังไง จะยังไงเขาไม่ได้พูดไม่ดีทุกคนเขาแค่แบบว่าแบบว่าไม่เขาเขาต่อท้ายว่าแต่ว่ายังไงแบบก็เป็น center เลยนะก็แบบว่ารอดูผลงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดลบทุกคนอันนี้หนูบอกก่อนเผื่อแบบคนเข้าใจผิดเขาแค่พูดว่าแบบเออคนอาจจะพูดถึงเราน้อยเพราะเราก็เป็น center Under Girl นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบแบบเชื่อว่าแบบว่าเราว่าเราจะแบบทำผลงานออกมาได้ดีจนแบบคนก็เอาพูดถึงอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยกดดันใช่ไหมกดดันใครบอกไม่กดดันมันไม่ได้ชิลเลยนะเอาจริงเขาเขาไม่ใช่จุดดำแล้วกันเนาะเขาแค่แบบเป็นคนที่แบบจุดขึ้นมาว่าเออเออคนแบบพูดพูดถึงเราแบบน้อยในสื่อเอ้ยในแบบว่าโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าหนูมาแบบนูกูเลยนะทุกคน <laughs> คือแบบไม่มีใครรู้จักเลยนะอ่ะจนแบบว่าได้ได้ออกอยู่ไหมว่าก็อ่ะได้ยืนแถวหน้าได้ยืนข้างๆ center อะไรอย่างเงี้ยอ่ะคนพอก็พอจะเห็นเราบ้างอะไรอย่างงี้ได้ติดเซมก็อ่ะพอเริ่มเห็นตำแหน่งก็เริ่มขยับขึ้นมาแหละได้ติดทีมซีอะไรอย่างงี้ก็มีคนพูดอีกว่าเอ้ยติดเร็วไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้ายแล้วก็มีคนพูดอย่างนี้อยู่แล้วไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนแต่ว่ารู้สึกว่าหนูได้โอกาสเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบยิ่งกดดันว่าเออเราต้องทำให้เหมาะให้ได้ให้เขาพูดว่าแบบนี่คือสิ่งที่แกควรจะได้นะนี่คือสิ่งที่พวกเราที่ติดมาทั้งหมดควรจะได้ไม่มีใครไม่เหมาะสมทั้งนั้นใช่หนูแบบหนูเข้าใจมากเลยทุกคนเราไม่ได้แบบอยู่มา สามสี่ ปีมีแฟนคลับมากมีพอมีผลงานมากๆคนรู้จักมากๆจนแบบเป็นที่พูดถึงอะไรเงี้ย story เราก็คือคล้ายๆทุกคนแหละว่าแบบมาทำตัวนี้ก็เพราะความฝันแต่ตัวเนี้ยความฝันของหนูก็คือกลายเป็นอาชีพไปแล้วนะคะก็คือเรียนโภชนาการมาใช่ไหม <laughs> ทำงานไม่ตรงสายนั่นเอง <laughs> ใช่ตอนนี้คือทำงานไม่ตรงสายนะคะทุกคนก็หาเงินเลี้ยงชีพกันต่อไปครับผมแต่ว่าการหาเงินเลี้ยงชีพนี้ก็ทำมาด้วยความรักความฝันนั่นแหละมันคือ base ที่แบบว่าทำเพราะว่ามีความสุขใช่หนูแบบชอบมากเวลาได้ขึ้นโชว์ได้อะไรแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่กดดันที่สุดนะคือ stage ตอนแรกอยากบอกมากว่าเออทุกคนมาไหมอะบอกเพลงมันน่าดูนะหนูอยากเต้นมากอยากบอกเลยหนูได้สับข้างด้วยนะไหนเออหนูได้สับข้างนะได้ทำอะไรที่แบบปวดหัวนะที่โฟร์ตี้เอทต้องเจอกันมาคือเต้นตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งเราสับเปลี่ยนข้างเอาจริงๆตอนที่แบบว่าคะแนนมันออกมาก็คือแบบโอ้สูงว่ะ สูงอ่าสูงไปแต่ก็ดีก็มีคนบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ไปเกาหลีไม่เป็นไรนะได้เป็น center คือแบบมันดีมันเป็นประสบการณ์ใหม่ละกันไม่เคยเป็น center เนาะ <laughs> ใช่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากน่าจะอยากได้แล้วเราก็อยากได้เหมือนกันแต่เราไม่คิดว่า <laughs> จะได้ในเป็นสิ่งที่แฟนคลับส่งเรามาด้วยอะไรเงี้ยว้ายดีใจคือแบบกดดันมากคือเหมือนด้วยความที่ตำแหน่ง Under Girl ทุกคนคือมีแต่คนที่โหดและมีความแบบเป็นโตแล้วเป็นผู้ใหญ่นิดนึงคือเราก็โตแล้วแต่ว่าเราก็ยังเป็นเด็กเรายังเป็นเด็กอยู่เราก็เลยค่อนข้างกดดันนิดนึงคือในคลิปอะหนูไม่กล้าดูคลิปเลยที่หนูสัมภาษณ์สื่อหน้า backdrop อะคือหนูแบบพูดสวัสดีแล้วแบบว่ามันไม่พร้อมกันคือเราเราให้จังหวะแบบไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลัวเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบอะไรนะกลัวแบบมีมีคนคิดว่าแบบ ความมั่นใจยังไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยอันคิดเองคิดลบกับตัวเองคิดลบไปก่อนเดี๋ยวได้พูดแบบแบบก็เก่งนะเป็นโอกาสได้ฝึกฝน ใช่พอต้องพูดอะเขาก็จะแบบอ่ะ center พูดเลยค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยอ่ะกลั่นกรองความคิดพูดปั๊บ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 พูดแทนเพื่อนๆที่ไม่ได้พูดหนูคิดว่าทุกสำนักข่าวหรือทุกที่อาจจะถามคล้ายๆเดิมแล้วหนูคนก็แบบเอ้ยแบบพูดชมเยอะละกันก็ขอบคุณมากที่แบบว่า <laughs> บอกว่าหนูแบบตอบได้ดีอะไรอาจจะแบบเอิมอ่ำนิดหน่อยแต่ว่าเราเราแบบไม่ได้ไม่ได้เอออ่าขนาดนั้นคิดว่าอยากจะพูดอันนี้บางทีแบบคือหนูอะเป็นคนพูดเร็วใช่ปะคือสมองคิดแหละแต่ว่าพูดอะปากพูดไม่ทันที่สมองคิดมันเลยอาจจะแบบติดอ่างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคจะทำให้เต็มที่นะคะจะไม่ให้ใครมาว่าว่าเราไม่เหมาะ Undergirl เราเก่งที่สุดเชิญร้องความเป็นสี่สิบแปดเยอะๆเพื่อเขาให้เลือก ไม่รู้พูดได้ไหมไม่พูดละกันมันเร็วเกินอะไรก็เป็นเซอร์ไพรส์อะไรก็เกิดขึ้นได้กับที่นี่ จริงๆมีในใจแล้วนะคะคิดว่าไม่รู้พูดได้ไหมคนกลัวโดนเข้าใจปะถ้าถึงเวลาทุกคนก็จะรู้เองไปเดาเพลงกันมาละกัน <laughs> หนูแค่แบบว่าคือพอแบบอยู่ตรงเนี้ยแสงมันส่องเข้ามาหาเราเยอะใช่ไหมทุกคนพอได้เป็น center แล้วมันต้องพูดอะไรสักอย่างมันต้องกลั่นกรองออกมาดีๆพอถ้าพูดอะไรไปแล้วมันมันผิดนิดเดียวความหมายมันเปลี่ยนแล้วมันก็มันมันไม่ได้เลยเวลาพูดก็เลยแบบขอคิดแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวพูด <laughs> แป๊บเดียวขอแป๊บเดียวพูดเลยมีแนวเพลงที่อยากได้บ้างไหมมีค่ะมีเอาจริงๆนะก็เลือกได้ความ perform perform แหละมีความเท่อะอาจิต้องเท่แล้วนะเอาจริงถ้าได้เพลงที่คืออาจิต้องเท่นะมีใครหวานหวานไหมไม่มีทุกคนโอ้โหหนูมีคาร่าตั้งสองคนนานาเจอหมดหลายรอบมากแล้วยังแบบพี่พี่เกด center แน่นี่แบบ อย่า อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมีความหวังในใจแล้วไม่ได้มันจะเสียใจแต่ไม่ได้พูดกับน้องนี้นะแต่ว่าเออเราคิดเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบโหได้ขนาดเนี้ยคือมันไกลมากทุกคนนี่ปีแรกนะเอาจริงๆถ้าทะลุไปถ้ารู้ไปเซมสึได้คืออึ้งกว่านี้ใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.